เอาละผมสวัสดีครับพบกับ MUI Ozone Gaming นะครับผมกับ Captain Tsubasa Dream Team ครับผม และนี่ก็เป็น part สุดท้ายของการเปิดแพ็คในปี สองพันยี่สิบ นะครับผม ก็คือว่าผมจะเปิดแพ็คนี้นะฮะ ผมอยากได้เหมือนกันครับผม อันนี้ มันปล่อยแพ็คนี้มาครับผม แพ็คนี้มานะ สุดยอด Mini Dream Festival phase หนึ่งแล้วก็ phase สองนะครับผม แต่ผมจะมาเปิดมาแค่ phase สองนะครับผม นี่ฮะ phase สองนะฮะ เพราะว่ามันมีตัวโกงตัวหนึ่งครับ นั่นก็คือ มิคาเอลครับผมกับ ราฟาเอลนะฮะ มันโกงอยู่นะครับเนี่ย แต่ตัวโกงที่สุดในสองคนนี้ก็คืออันนี้ครับ มิคาเอลครับ โกงมากครับ อันนี้เห็นว่าเห็นว่าผมเจอบ่อยมากเลยอะ ผมอยากได้มาก อันเนี้ยแค่นั้นแหละฮะ มาดูกันเลยครับผมว่าเปิดอะไรบ้างนะฮะ อันนี้คือ มีแค่สี่ step เท่านั้นนะครับผม โอกาสที่จะได้นะฮะ สิบสี่ step เท่านั้นครับผม คือผมจะเปิดแค่สี่ step เท่านั้นนะฮะ จบแล้วจบเลยนะครับผมสำหรับแพ็คนี้นะฮะ โอเคครับผม เพื่อเป็นการเสียเวลานะ เปิดแพ็คแรกกันเลยนะครับผม ลุยครับผม นกสามตัวเหรอ โอ้ยได้ครับ
ロベルトとサッカーをするのは本当に楽しいよ。
ได้ครับ ได้เปล่า โอกาสน้อยมาก
お願い。
มา มาสองตัว yes มาเลย มาเลย หน้าตู้หรือเปล่า
どんな
yes ราฟาเอล โอ้อยากได้มิคาเอลอะ
勝利を目指すんだ。
โอเคได้ครับ มิคาเอล มิคาเอล ขอมิคาเอลตัวเดียว จบเลย
ボールは俺の友達。誰にも渡さないよ。
โถ่เอ้ย เอามาใหม่อ่ะ <laughs> โอเค โอเค ก็ถือว่าไม่ขี้เหร่ครับ เฮ้ยโผล่มาแล้วตัวหนึ่ง yes ได้มาแล้วนะฮะ มิคาเอลครับผม มา ต่อไปครับผม สี่ลูกครับ ขอตัวเดียวเท่านั้น อีกตัวหนึ่งครับ อีกตัวหนึ่งก็พอแล้ว ลุยเลย ห้าตัว หุย โถเอ้ย ทุย <laughs> รอให้เราดีใจครับปะโถเอ้ย จะได้อีกตัวหนึ่งอะ ตัวเดียวเท่านั้นนะพอเลย เอาละผม stage สามนะ การันตี เอส อาร์ หนึ่งผู้เล่นนะครับผม มันจะเป็นหน้าตู้หรือเปล่านะครับผม หรือนอกตู้ครับผม ลุ้นกันเลยครับผม ไปเลย สี่ตัวเหรอ อุ้ยได้ครับ
ナトゥレーザ。
มันมันได้อยู่แล้วล่ะ
え
เย้ได้หนึ่งตัวครับผมก็มันได้ตัวหนึ่งการันตีอยู่แล้ว ก็คือ <laughs> เอามาใหม่อ่ะ <laughs> เอ้ยไม่เอาดิอยากได้อีกตัวอ่ะ มิคาเอลอ่ะอยากได้มากเลยมิคาเอลขอขอได้ป่ะ นะ ไหนๆก็จะส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่แล้วขอขอ มิคาเอลจบเลยโอเคนะ เอาละผม step สุดท้ายนะ เป็นคัดสรร เอส อาร์ หนึ่งคน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับผมไม่รู้จะได้ ในตู้หรือนอกตู้หรือเปล่านะครับผมมา ฮะ
来い、ヒューガ君。
What the fuck? ฮะไม่ได้เหรอ อ้าว โอ้ไม่ออกครับไม่โถ ไม่ออกอ่ะ อดเลยครับงานนี้
行くぜ。
โอ้แพ็คนี้เจ๊งอ่ะ <laughs> เจ๊งเลยอ่ะ โอเคครับไหนๆก็ไหนๆแล้วนะฮะผมเปิดอันนี้เลยแล้วกันนะครับผม มาเปิดเลยครับผมมันมีมิสกิทาโร่นะฮะดีมแล้วก็ ซาตาน่าดรีมครับผมมา บอลมันเหลือครับบอลมันเหลือก็เลยเปิดซะเลยดีกว่าครับโอเค ไม่รู้ว่าเปิดได้ถึง step ไหนนะ น่าได้แค่ step สามเท่านั้นนะฮะมา ดูเลยครับผม ไปเลย สองตัวโอ้ไม่น่าดีอ่ะ แต่แสงออกครับเออแสงออกก็แสงออก อ๋อมีอย่างน้อยได้ตัวหนึ่งอะ แสงออกแสงออก ตัวอะไรวะเนี่ย
僕はこのユニフォームを再び着るために帰ってきた。
โอ้โห ได้เฉย <laughs> ตบมือให้เลย มิกิทาโร่มาครับ <laughs> มาแบบฟุกๆด้วย โอ้ได้เฉยอ่ะโอเคครับได้วิธีทาโร่ดีมาครับผม มาเปิดกันต่อเลยครับผมสี่สิบลูกครับ ไปเลยครับผม ห้าตัว
行くぞ翼くん。
หลอกครับแหมยังไม่รู้ไงล่ะ โอเคน่าจะเป็น step สุดท้ายแล้วนะการตี เอส อาร์ หนึ่งผู้เล่นครับผม ขอเป็นซาตาน่าก็ได้นะ <laughs> เอาเอาแบบเอาแบบซาตาน่าเลย ไปครับผม อุ้ย ลุงอ่ะ เฮ้ย ของดีปะเนี่ย มาเลยมา
俺の全力のサッカーだ。
มันการันตีอยู่แล้วครับ เฮ้ย ตัวดีปะเนี่ย ในตัวเดียวครับ เฮ้ย ซานตาน่า ซานตาน่า ซานตาน่าเลย ซานตาน่าดีม มาเลย มา โอ้โห ไม่ซานตาน่า โอ้ย เอา เอาอะไรมาให้ <laughs> เพื่ออะไรวะเนี่ย โอเคครับผม จบไปแล้วนะครับ การเปิดแพ็คครั้งสุดท้ายในปี สองพันยี่สิบ ครับผม อ่า โอเค ผมก็ได้ดีมาสองตัวเนอะ มิสกิทาโร่กับราฟาเอลครับผม โธ่ อยากได้ตัวเก่งๆอ่ะ <laughs> แต่ไม่เป็นไรครับผม คราวหน้าครับ เอ่อ สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ผมจะเปิดแพ็คอะไรบ้างติดตามได้เลยนะครับผม ที่ช่อง MUI Ozone Gaming นะครับ กดไลค์ กดติดตามนะครับผม ที่ YouTube แล้วก็แฟนเพจ Facebook นะครับผม แล้วก็สามารถ Donate เอ่อ ช่องผมได้ฮะ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างด้วยนะครับผม ครับผม MUI Ozone Gaming ในตอนนี้ต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่ใน part ต่อไปครับผม ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ครับผม bye ผม สวัสดีครับผม เจอกันใหม่ในปีหน้าครับ